สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีสิงห์นะครับ ประจำเดือนมิถุนายนปี 2567 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้คนลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีสิงห์จะมีความลงตัวในชีวิตที่มากขึ้นในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่มากขึ้น ชีวิตจะมีความเจริญก้าวหน้าที่มากขึ้น แต่ท่านก็จะต้องมีการลงมือเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิตเสียก่อน ถึงจะมีอะไรดีขึ้นมาได้นะครับส่วนช่วงของวันที่ 15 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน จะเป็นช่วงที่ดีมาก ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จดี มีคนคอยให้ความสนับสนุน เพราะฉะนั้นหากมีแผนหรือโครงการอะไรที่อยากจะทำ ขอให้รีบเร่งลงมือทำได้เลยนะครับ อย่าปล่อยให้จังหวะดีๆผ่านไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องที่จะต้องระวังจริงๆของคนลัคนาราศีสิงห์ก็จะเป็นเรื่องของการเจรจาสัญญากับผู้อื่น ที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นจะต้องมีความรอบคอบไม่ประมาทอยู่เสมอครับสำหรับเรื่องของการงานนั้น ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีตลอดทั้งเดือน การงานจะมีความเจริญก้าวหน้า มีความสำเร็จเกิดขึ้น การงานจะมีความโดดเด่นสูงมากในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ส่วนช่วงของวันที่ 14 ถึงวันที่ 30 การงานจะสำเร็จดีเช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นสูงมากเหมือนช่วงแรกของเดือนนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นโดยภาพรวมถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 มิถุนายน เป็นช่วงที่ยิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินเข้ามาเยอะ ลูกน้องบริวารจะนำพาโชคลาภทางการเงินมาให้ และอาจจะได้พบเจอโอกาสทางการเงินจากการเดินทางไปยังที่ต่างๆ ส่วนช่วงของวันที่ 10 ถึงวันที่ 26 มิถุนายน การเงินจะเป็นไปได้ดีมาก จะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามา การเงินจะมีความมั่นคงสูง เรียกได้ว่าเป็นนาทีทอง ควรที่จะต้องขยันตักตวงเอาไว้ให้มากๆนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ 27 ถึงวันที่ 30การเงินอาจจะไม่ค่อยดีนัก ระวังมีปัญหาติดขัดได้ง่าย ไม่ควรที่จะประมาทนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีตลอดทั้งเดือน จะมีความสุขกับคนในบ้านคนในครอบครัวที่มากขึ้น และการจัดการหรือว่าจัดระเบียบหรือว่าระบบต่างๆภายในบ้านภายในครอบครัวก็จะมีความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นอีกด้วย ปัญหาต่างๆที่เคยค้างคามาก่อนหน้านี้ก็จะได้รับการแก้ไขนะครับสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังถือว่าไม่ค่อยดีมากนักความสัมพันธ์อาจจะมีความแปรปรวนสูง หรือคนรักคู่ครองนำพาปัญหาที่น่าหนักใจมาให้คนลัคนาราศีสิงห์อยู่ตลอด คนลัคนาราศีสิงห์จะต้องมีสติและความอดทนเอาไว้ให้มากๆ ก็จะผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับ สำหรับคนโสดจะไม่ค่อยแนะนำให้คบหากับใครในช่วงนี้ เพราะคนที่เข้ามานั้นอาจจะนำพาปัญหาอันน่าหนักใจและยุ่งยากมาให้คนลัคนาราศีสิงห์ได้ อีกทั้งการสร้างความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงยืนยาว มันก็จะทำได้ยาก เพราะมีแนวโน้มจะเป็นความรักในลักษณะมามาไปไปเสียมากกว่า เอาแน่เอานอนมากไม่ได้ จึงแนะนำให้คนลัคนาราศีสิงห์ก่อนที่จะตัดสินใจคบกับใคร ต้องพิจารณาสิ่งต่างๆ ให้ละเอียดถี่ถ้วนเสียก่อน เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนปี 2567 ที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆนะครับ ถ้าท่านใดต้องการรายละเอียดของการทำนายที่สูงขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ